สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yippy Yippy Channel นะครับวันนี้เป็นช่วง trick นะครับเคล็ดลับภายในบ้านนะครับนี่มาพามาดูเรื่องของ แว่นนะครับนี่ ครับเพื่อนๆก็จะสังเกตว่าแว่นของเราเนี่ยครับเมื่อเราใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ครับมีรอยขีดข่วนบ้างแล้วก็มี พวกฝุ่นอะไรมาจับนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับยิปปี้จะพามาดูนะครับว่าการที่จะทำความสะอาดแว่นนะครับแล้วก็ทำให้มันแว่นใสขึ้นนะครับเนี่ยจากที่มันเป็นขุ่นๆอย่างเงี้ยนะทำให้มันใสขึ้นวิธีการทำยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับว่า ต้องใช้อะไรบ้างก็จะมีนี่นะครับ ยาสีฟันนะครับเอายาสีฟันที่เราใช้อยู่ที่บ้านนี่นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ มีไดร์เป่าผมนะ นี่นะครับ แล้วก็ ทิชชู่ครับ นี่อุปกรณ์ก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับเพื่อนๆต้องเอาแว่นมาล้างทำความสะอาดก่อนนะ ครับล้างพวกฝุ่นพวกอะไรออกก่อน ก็ล้างธรรมดานะครับอันนี้ไม่ต้องใช้น้ำยาล้างจานหรือว่าอะไรนะ ก็ล้างให้พอแบบว่า พวกฝุ่นพวกอะไรต่างๆมันออกไปก่อนแล้วก็มันจะได้เปียกๆนะครับ ได้แล้ว ล้างมาเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอายาสีฟันมานะครับ แล้วก็เอามาป้ายที่ แว่นของเราเลยนะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับทั้งสองด้านเลยนะทั้งด้านนอกด้านในนะครับ ป้ายไปเลยนะครับ นี่มันจะเลอะหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆด้านในด้วยนะ เดี๋ยวเราก็ต้องเช็ดออกอีกนะครับ ด้านในด้วยนะ เอาละ เอาไดร์มาเป่าเลยครับ เป่าจนยาสีฟันเราละลายนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ เห็นว่ามันจะเริ่มละลายแล้วนะฮะ พอแล้วครับ ต่อไปนะครับก็เอาทิชชู่มานะครับ แล้วก็มาเช็ด คราบ ยาสีฟันเนี่ยออกให้หมดเลยครับ วิธีการนี้นะรอยขีดข่วนที่เป็นรอยที่ไม่ลึกมากๆนะครับก็จะหายไปด้วยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ เงาวิ่งกลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับนะ เอาวิธีการทำความสะอาดแว่นนะครับนี่ที่ยิปปี้ นำมาเสนอวันนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ใช้แว่นกันอยู่นะครับนะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทริคนะครับถ้าจะให้ แว่นตาเราไม่เป็นรอยนะครับเวลาวางนะครับ ก็ให้วางในลักษณะอย่างนี้เนาะอย่าไปวางแบบนี้นะครับถ้าวางอย่างนี้มันจะเป็นรอยง่ายนะครับแล้วก็ให้วางลักษณะนี้นะครับนะ นี่ก็จะช่วยทำให้แว่นตาเราไม่เป็นรอยนะครับ โอเคครับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Yippy Yippy Channel ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับสอบถามกันมาได้หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ยิปปี้นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ วิ่ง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 